แรงเป็นฟ้าลมอยู่
จะหายไหมอ่ะ
แม่วันนี้นะคะ 500 นะคะ
ไม่แน่ใจขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะแม่ชื่อวันนีไหม
คุณแม่นีนะขอบคุณครับ
พิธีกรหน้าตาดีไง
วันนีไหมคะขอบคุณนะ
แม่ก็เอ็นดู
แม่เลยเอ็นดูเนาะ
คะ
วันนี้ตอนแรกแต่งตัวอยู่ที่บ้านนะขอบคุณครับ แต่งตัวอยู่ที่บ้านเนี่ย
เป็นยังไง
แล้วก็แต่งตัวแยกกันนะพ่อแม่ลูกแยกห้องกัน
เอาหรอ
ใช่แม่เขาบอกว่าเนี่ยวันนี้เขาแต่งตัวตรุษจีนกัน
แม่เสาวลักษณ์นะคะ ให้ไรอัน 200ให้นปา 200นะคะ
แม่ก็เลยไปซื้อชุดเนี่ยกี่เพ้ามา
ขอบคุณนะคะ
สาวจีนสาวจีน
แล้วก็เลย สาวจีนสาวจีน
แม่ก็ใส่
เป็นไงเป็นไง
จะแต่เป็นอาหมวยว่างั้นเถอะ
จนเป็นอมวยเนี่ย
อ่า
ใส่ก็หนูก็เลยว่านี่แม่แต่งตัวนานจังเลย
อือฮึ
ก็เลยไปแง้มประตูดู
แอบดูแม่
แอบดูแม่แต่งชุดเสร็จแล้วล่ะฉีดน้ำหอมพรมหน้ากระจกยืนยิ้มอยู่หน้ากระจก
อ่า สวยเลย
ก็เลยไม่กล้าพูดอะไรเดินลงมาข้างล่าง
อือฮึ
บอกป๋าบอกว่าป๋า แม่แต่งตัวตอนแรกแต่งอาหมวยใช่ไหมมองไปมาเหมือนอาม่าไง
เดี๋ยวแต่พี่ต้องถามคุณแม่คุณแม่มีความรู้สึกอย่างนั้นแบบ อ๋อจากตอนแรกแม่กาแต่งเป็นอมวยเต็มที่เลย
แต่งเป็นอาหมวยเลยชุดอาหมวยเลยแต่แต่งไปแต่งมาเป็นอาม่าวะ
ชุดอมวยเลย
หนูงงเลยแต่หนูไม่กล้าพูดไง
ยังเก็บมาแซวยังเก็บมาแซวนะคะ
หนูไม่กล้าพูดจริงๆหนูไม่กล้าพูด
ขอบคุณแม่บุษกลด้วยนะคะ
ไม่กล้าพูดตอนนั้นหรือตอนนี้
ไม่กล้าพูดตอนนั้น
ตอนนั้นพูดเต็มที่แล้ว
แต่ตอนนี้เอามาพูดเต็มเลย
ตอนนั้นหนูพูดว่าถ้าพูดตอนนั้นกลัวแม่อายครับ
อ๋อ
แล้วมาพูดหน้าเวที
พูดตอนนี้ดีกว่า
แล้วคิดว่าตอนนี้แม่ไม่อายว่างั้น
ไม่อายคนเยอะแยะอายทำไมอ่ะ
โอ้ ลูกแม่ถึงเอาหนังสือปิดหน้าไปแล้ว นี่ขนาดกลางค่ำกลางคืนคิดว่าใครไม่เห็นแม่ยังอายขนาดนั้นนะคิดดู
คนเยอะแยะไม่ต้องอายนะคะ
วาดเองเหรอแม่
โอ้สวยมากเลยขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ อารมณ์จิตรกรนะเรา
คนเยอะแยะอย่าอายนะแม่นะ
ใกล้เคียงใกล้เคียงน่ารักมาก
อุ้ยผมว่าเหมือนเลยนะ
ขอบคุณนะคะ
เหมือนเลยนะ
ใช่ใช่
ขอบคุณทุกคนนะคะ แม่เฮียง
ใบละ45 นาทีได้ครับ
เขาวาดรูปแล้วอันมา
สามใบชั่วโมงครึ่ง90 นาที
โอ้โห
คำนวณเป๊ะเลยด้วย
เป๊ะยันไฝอะวาดเป๊ะยันไฝ ฮะปากเจอวาดยากต้องมาดูตัวจริงไงต้องมาดูตัวจริง
ตัวจริงไม่เจอเห็นไหมแม่มองมุมไหนก็ไม่เจอ
ขอบคุณครับ ใช่ไม่เจอฮะ เดี๋ยวดูกัน
เหมือนยันแว่น ถ้าไม่เจอไม่ใช่
อะไรนะ ไม่เจอใช่ไหมเป็นคำชมไหม
เหมือนไม่จะย้ำยังไงก็ไม่รู้
ขอบคุณครับ
ย้ำว่าปากต้องเจอ
พูดถึงคำว่าเหมือนยันแว่นเนี่ยหนูยังไม่เคยเล่าไง
ยังไงฮะ
แต่เคยเล่าให้แฟนคลับฟังแล้ว จ้ะได้ เดี๋ยวเล่าฟัง
เดี๋ยวผมหลบให้
อันนี้ข้างหลังนี่วาดแล้วไม่ได้ตั้งใจวาดมันในลูกกระต่ายอะ ของหลานโอเค
อ๋อใช้กระดาษเดียวกันกับหลานมากันเถอะ
หลานว่า
ใช่จะได้ไม่ต้องเปลือง โอเคนะ
กล้องไหนมองไม่รู้
แม่เฮียงนะ
มองทุกกล้องแล้วกัน
มองไว้ก่อนไม่รู้นะ
มองเหมือนสอนเขาเมื่อกี้บอกตาขวามองขวาตาซ้ายมองซ้าย
ได้ซ้ายมองซ้ายขวามองขวาใครทำได้บอกด้วยไปโรงพยาบาล ขอบคุณรูปภาพนะขอบคุณแม่ครับ
แม่สารานรักนะคะ ให้น้ำปลา200ให้น้องโบ200ขอบคุณนะคะ
กินน้ำหน่อยไหม
ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะที่มอบอั่งเปาให้หนูกับน้องโบด้วยนะจ๊ะ
เพลงต่อไปร้องยากนะเดี๋ยวพลาด เมื่อกี้มีใครได้ฟังพี่สาวมั้งครับร้องเสียงดีมาก